ศีลบารมีนะเป็น อี พี ที่สอง อี พี ที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของที่ไปที่มาของศีล คราวนี้ก็จะมาพูดถึงมูลเหตุของของศีลเนี่ยของการบัญญัติศีลเนี่ยทำไมเราถึงต้องต้องบัญญัติศีลนะ ศีลนี่ก็คือข้อปฏิบัติข้อบังคับแหละที่พูดภาษาพวกเราสมัยใหม่ว่ากฎกติกามารยาทนะการอยู่ด้วยกันในสังคม ซึ่งในสังคมเนี่ย คือการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ย เหตุที่เราต้องบัญญัติศีลนี่ก็คือความเห็นแก่ตัว เนี่ย ทุกคนเนี่ยมันมีความเห็นแก่ตัวขึ้นมาเขาเรียกว่าพยาปะทะก็คือมันอยู่ในจิตของเราเนี่ยคือความเห็นแก่ตัวเนี่ยคืออยากได้ นะอยากได้อยากสบายอยาก พวกนี้เนี่ยอยาก อยู่เหนือคนอื่นอะไรพวกนี้เนี่ยอยากจะบังคับคนอื่นในพวกนี้ เออ อยากคือความอยากพวกนี้เนี่ยมันก็เป็น ความเห็นแก่ตัวนั่นแหละไม่อยากให้ใครได้ดีกว่าเนี่ยพวกความริษยาความตนีมูลเหตุต่างๆอันที่เกิดขึ้นจากการการอยู่ร่วมกันเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีข้อขัดแย้งเพราะว่าความอยากมันเหมือนกันคืออยากเหนือคนอื่น คนนี้ก็อยากเหนือคนนี้คนนี้ก็อยากนายกอยากเหนือนายขอนายขอก็อยากเหนือนายกไง มันไม่ขัดแย้งกันได้ยังไง มัน <laughs> ก็ต้องขัดแย้งกันอยู่แล้วนะโดยธรรมชาติของของไอ้ ของการอยู่ร่วมกัน ซึ่งอันนี้เนี่ย เอ่อตัวศีลเนี่ยมันเป็นการ บัญญัติขึ้นมาเพื่อ สำรวมกายวาจาเนี่ยสำหรับเป็นเป็นเรื่องของศีลนะ แต่เพื่อให้เราอยู่ร่วมกันอย่างอย่างผาสุก ซึ่งผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ใน ในไอ้พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยซึ่งต้องออกจากเรือนมาอ่าจะออกจากเรือนมา อ่าในพระพุทธเจ้านี่ที่เรียก ว่าไอ้ชุมชนหรือการมาอยู่ร่วมกันทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่าสงฆ์ เรียกว่าสงฆ์คณะสงฆ์สงฆ์สงฆ์แปลว่ารวมกันสังฆะสังฆะเนี่ยสังฆะเนี่ยแปลว่ารวมกันไม่ใช่ว่าแปลว่าไอ้พระสงฆ์นะ ไอ้ครบองค์สงฆ์องค์สงฆ์คือมีสี่ คือมีพระพระภิกษุสี่รูปนี่คือมีครบองค์ครบองค์สงฆ์อย่างเงี้ยความหมายคือมารวมกันให้ไม่ได้สี่ขึ้นไปเนี่ยที่ครบองค์สงฆ์ความหมายความหมายคือครบองค์ ไม่ใช่ว่าเป็นพระ เห็นไหมคือพวกเราเนี่ยเหมือนกันพวกเราอยู่ในชุมชนเขตชุมชนต่างๆก็เรียกว่าชุมชนนั่นแหละ ที่เรียกว่าชุมชนนะเรียกว่าองค์สงฆ์คือการ การที่จะเข้ามาอยู่ร่วมกันเนี่ย ช่วงแรกๆจริงๆนะพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้บัญญัติเรื่องศีลเลยนะเรื่องการอยู่ร่วมกันเพราะว่ามันมีธรรมธรรมะเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่า ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันคนมันไม่เยอะมันมีปัญจวัคคีย์มีอยู่แค่ห้ารูปใช่ไหมล่ะก็มาอยู่ร่วมกันก็รู้ว่าผู้อาวุโสโกฏัญญาอาวุโสโกฏัญญาวปะพริยมหานามะอสคีเนี่ยมีอยู่ห้ารูปนี่ก็รู้ว่าใครเป็นใครอยู่เนี่ยมันก็อยู่ไม่ยากพอหลังจากนั้นที่ พ้นเอ่อ เริ่มเริ่มมีเริ่มเริ่มมีพระขึ้นมาห้ารูปแล้วก็ท่านก็ไปสอนให้ยัสสะยัสสะขึ้นมาอีกห้าสิบรูป นะแล้วหลังจากนั้นก็ไปบวชเอาจากชนินสามพี่น้องอีก มาอีกพันรูปเนี่ยรวมกันมาแล้วเป็นพันสองร้อยห้าสิบรูปคือมันเยอะขึ้นมาแล้วเนี่ย ท่านถึงได้มามาบัญญัตินะมาบัญญัติการอยู่ร่วมกันนะเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มีคนดีเสมอไปแล้วถึงจะเป็นคน ที่อยากจะมาบวชแต่ก็อยากจะมีมันมาจากในจิตใจของเราอยู่แล้วแล้วเรื่องอยากจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอยากเรื่องอยากดีอยากเด่นเลยพวกนี้ <laughs> มันอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนะ อยากได้ดีกว่าคนอื่นเนี่ยมีความไม่อยากให้ใครได้ดีอยากให้ตัวเองได้ดีกว่าคนอื่นเนี่ยไอ้ความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันมาอยู่แล้วนะมันมีอยู่แล้วในจิตของแต่ละคน ทุกคนน่ะแหละ <laughs> ไม่ต้องว่าใครทุกคนเลยอยู่มีไม่มีหรอกว่ามาอยากจะให้คนอื่นได้ดีกว่าไม่มีนะเพราะฉะนั้นในการมาอยู่เนี่ยบางคนก็สำเร็จอรหันต์บางคนก็ไม่สำเร็จบางคนก็พอมาเป็นนักบวชแล้วเนี่ยมันไม่ได้ไป พอพูดปุ๊บเลยสำเร็จอรหันต์เลยเมื่อไหร่ล่ะมันจะต้องมาอยู่ร่วมกันมาเพื่อที่จะมาปรับปรุง ปรับปรุงจิตขึ้นมามาเขาเรียกว่ามาขัดเกลาก่อนนะ ซึ่งอันนี้แหละท่านเรียกว่าอาศัยอำนาจประโยชน์นะซึ่งแปลจากบาลีมาแปลจากบาลีมาไม่รู้ว่ามันจะตรงใครอยากจะรู้ก็เข้าไปดูตรงนี้ ที่หลวงพ่อแปลมาให้เนี่ยมันมีอยู่สิบข้อเนี่ย พระพุทธองค์เองเนี่ยท่านก่อนที่ท่านจะบัญญัติศีลเนี่ยนะก่อนที่ท่านจะบัญญัติศีลเนี่ยท่านจะบอกว่าเหตุผลที่ท่านบัญญัติศีลเนี่ยอาศัยอำนาจก็คือไอ้ ไอ้ประโยชน์อำนาจของประโยชน์คืออาศัยประโยชน์คือถ้าพูดเป็นภาษามันคือมันมีประโยชน์อย่างนี้เออความหมายก็คือแปลว่าเอ่อ การบัญญัติศีลของท่านเนี่ยมันจะต้องอยู่ในประโยชน์นี้มันไปอยู่ในประโยชน์สิบข้อนี้นะซึ่งในบาลีอาจจะแปลมาไม่เหมือนกันซึ่งหลวงพ่อเนี่ยมาแปลเพื่อจะให้เราเข้าใจง่ายนะว่า ในก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะมาบัญญัติเนี่ยท่าน บอกว่ายังไงที่จะมาบัญญัติเรื่องนี้นะ จากนั้นก็ ศีลเนี่ยมันเป็นข้อปฏิบัติทางกายวาจานะหลายคนก็จะไปมองถึงว่า ศีลมันจะมีความ <laughs> อะไรวิเศษวิโสต้องเป็นผู้ถือศีลและเป็นผู้วิเศษมันมันไม่ใช่อย่างนั้น นี่คือสิ่งที่ อยากจะให้เราพูดส่วนเรื่องของ การสำรวมกายวาจา เนี่ยมันจะอยู่ร่วมกันผาสุกยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเอา อี พี หน้าเดี๋ยวจะเอา อี พี นี้เพราะว่า อี พี นี้มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักสักหน่อยนะ อย่างแรกนะอำนาจประโยชน์ที่ท่าน ตั้งขึ้นตั้งไอ้ศีลต่างๆขึ้นมาหรือข้อปฏิบัติต่างๆขึ้นมาเนี่ย ว่าอันที่หนึ่งคือ รับว่าดีแห่งสงฆ์คือมันเป็นผลดี คือทุกคนเนี่ยที่อยู่ในพระธรรมวินัยนี้เนี่ยท่านบอกว่าเรียกพระธรรมวินัยที่ว่าท่านบัญญัติขึ้นมาเนี่ย อาจจะห้ามไปฆ่าสัตว์ห้ามไปลักทรัพย์ห้ามอะไรพวกนี้อันเนี้ย เป็นการบัญญัติขึ้นมาเพื่อ ใครเขาก็อยากจะได้ใช่ไหมล่ะทุกคนต้องมีความเห็นแก่ตัวหมดทุกคนก็ให้อยู่ว่าเออเนี่ยนะบัญญัติขึ้นมาเพื่อไม่ให้ไปเอาของใครเนี่ยอย่าไปเอาของของที่เขายังไม่ให้อย่างเงี้ยอ่าอันเนี้ย มันก็เป็นข้อดีของทุกฝ่ายใช่ไหมอันนี้เรายังไม่ให้เราแต่คนนี้มาเอาเนี่ยก็เป็นการขโมยเป็นการมาแย่งมาชิงอะไรเอาใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากว่ามาอยู่ร่วมกันเนี่ยของที่ไม่ได้ให้ไม่มีใครมาให้เราไม่เอาของนั้นก็จะอยู่อย่างนั้นนะจนกว่าของไหนที่มีเจ้าของเขาเจ้าของเขาต้องใช้ไปอย่างนี้ความหมายอ่าอันนี้หนึ่งนะ อันที่สองคือความผาสุกแห่งสงฆ์เนี่ย คือ ในการมาอยู่ร่วมกันเพื่อให้มีความสุขเนี่ยไม่ให้มีข้อพิพาทขัดแย้งกันเนี่ย จาก ความเห็นแก่ตัวของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากนะซึ่งอันนี้เนี่ยท่านบอกว่าเพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในกลุ่มในหมู่คณะเนี่ยแล้วก็บัญญัติว่าอันนี้นะผู้ที่มาก่อนเนี่ยให้เป็นผู้เอ่อให้ผู้ที่มาหลังให้ฟังผู้ที่มาก่อนอย่างเงี้ยนะผู้ที่อาวุโสกว่าอย่างเช่นอย่างเช่นพระที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ผู้ที่มีพรรษาอายุพรรษามากกว่าจะเป็นผู้ออกความเห็นและก็พวก ผู้ที่มาอยู่ด้วยหรือว่าผู้อาวุโสมาที่หลังเนี่ยก็ปฏิบัติตามเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันอย่างนี้แหละความหมายอันนี้คือการบัญญัติลดหลั่นกันในทางวินัย คือวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยว่าจะเป็นศีลหรือพระวินัยเนี่ยไอ้เป็นอันเดียวกันนะไอ้ศีลกับวินัยเนี่ยคือเป็นข้อจำกัดกายวาจาหรือว่าข้อสำรวมกายวาจาเพื่อจะไม่ไม่ ไม่ใช่ว่าคิดอย่างนี้ก็อยากจะพูดไป คิดขึ้นมาได้ก็จะพูดไปไม่ได้นึกถึงว่าใจเขาใจเราอย่างเงี้ยมันก็ไปสร้างความแตกแยกให้หมู่สงฆ์เพราะก็จะเป็นการพิพาทกันระหว่างคำพูดท่านบอกว่าต้องสัมมาวาจาสัมมาวาจาคือให้พูดในสิ่งที่ แล้ว เราเนี่ยอยากจะเราอยากจะฟังคำไหนก็ให้พูดคำนั้นไม่ใช่พูดอย่างที่เราคิดนะอย่างนี้เนี่ยเป็นการก็เรียกว่า เป็นอันนี้แหละมันเป็นความเห็นแก่ตัวที่เกิดขึ้นมาแห่งศีลทุกคนก็อยากจะพูดตามใจของตัวเองเท่านั้นแหละนะนะ อันที่สามที่ สำคัญมันมีเป็นศัพท์เทคนิคเลยก็คือข่มผู้เกื้อยาก คือการที่เข้ามาอยู่ในธรรมะวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาจากร้อยพ่อพันแม่นะ <laughs> มาจากทั้งหลักกษัตริย์มั่งพราหมณ์มั่งศูทรมั่งอะไรทั้ง มาจากทุกวรรณะเลยนะเพราะฉะนั้นผู้ที่มีวรรณะสูงก็ ในบาลีในในอินเดียนี่เขา เขามีการแบ่งชั้นอย่างชัดเจน เยอะแยะมากเลยถ้าหากว่าไม่มีข้อปฏิบัติเนี่ยที่มาบัญญัติว่ามีศีลห้าศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าไม่บัญญัติพวกนี้ก็ไม่มีใครจะจะปฏิบัติอย่างเช่นผู้ที่ เขาเคยเป็นพระราชาเป็นกษัตริย์เป็นอะไรมาก่อนเขาก็จะถือเนื้อถือตัวเลยวันนี้เขามาข่มกับผู้เกื้อยากนี่นะอันนี้นี่คือวัตถุประสงค์นะของการ บัญญัติศีลขึ้นมานะใครสนใจก็ไปดูในพระวินัยอ่ะพระพระวินัยมีแปดเล่มนะ <laughs> อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยพระวินัยแปดเล่มเนี่ยให้เขาไปดูจะขึ้นด้วยไอเนี้ยอำนาจประโยชน์สิบเนี่ยทุกอันเลยก่อนที่จะบัญญัติศีลนะอันนี้หลวงพ่อแปลมาเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายเฉยๆในผู้เคยยากแล้วเอามาอธิบายให้พวกเราฟัง อีกอันหนึ่งก็คือ เพื่อความสุข เพื่อความเป็นสุขแก่ผู้ที่คือข้อปฏิบัติ คือทุกคนเนี่ยเข้ามาต้องมามาปฏิบัติในสิ่งเดียวกันเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติให้มีปาติโมกข์ทุกๆสิบห้าวัน ให้มาฟังข้อปาติโมกข์เนี่ยเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ย ผู้ที่ถือหรือผู้ที่อยู่ในภายใต้เขาเรียกว่าอุเทศ ผู้ที่ภายอยู่ในภายใต้ ธรรมวินัยเนี้ยเนี่ยให้เข้าใจแล้วก็จะให้มีความสุขอยู่ในกับการถือคือทุกคนเนี่ยมี มีข้อปฏิบัติเดียวกันเนี่ยความหมายเป็นอย่างนั้นมีมีข้อปฏิบัติเดียวกันคือให้เป็นสุขแก่ผู้ที่ ถือปฏิบัติร่วมกันนะข้อศีลบางข้ออาจจะ ละเมิด คนโน้นคนนี้เนี่ยก็ให้ให้มีการมาขอขมากันให้มีมีมี วิธีขอขมามีวิธีอะไรเยอะแยะไปหมดนะในในพระวินัยนะ อีกอันหนึ่งก็คือ ป้องกันข้อขัดแย้ง คือยังไงเสียในในกลุ่มมนุษย์เนี่ยมันต้องมีข้อขัดแย้งอยู่แล้วเพราะเรามีจิตมาเพื่อที่มันจิตที่เรามาเป็นพยาปะทะเนี่ยคือตัวเริ่มต้นของจิตเราเนี่ยคือความอยากได้อยากดีอยากมีชีวิตอยู่อย่างน้อยเนี่ยคืออยากมีชีวิตอยู่ถ้าจะมีชีวิตอยู่ทำไงต้องมีอาหารมีอาหารถ้าอาหารมันมีจำกัดจะทำไงก็ต้องเกิดการแย่งชิงกันใช่ไหมล่ะอันนี้มันไม่ใช่ของเราเราก็อยากจะได้ใครก็อยากจะได้ไหมว่าเพื่อความอยู่รอดของตัวเองเนี่ยมันเกิดขึ้นมามันอย่างเพื่อป้องกันความ ก็จะมาบัญญัติว่าห้ามเอาของสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ เพื่อป้องกันข้อขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นนะอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือ กำจัดข้อขัดแย้งนะ คือเมื่อมันยังไงมันก็เกิดขึ้นมาคือหนึ่งอันที่หนึ่งเนี่ยคือทำเป็นข้อป้องกันไว้ก่อนนะอันที่สองคือ เมื่อขัดแย้งกันแล้วเราจะพิพากษาเขาเรียกว่ามาจำกัดข้อขัดแย้งได้ยังไงอาจจะใช้ คำมันสั้นลงหน่อยหนึ่งคือว่ากำจัดข้อพิพาทคือเรายังไงก็มันก็มีการพิพาทขึ้นมาแล้วเนี่ยจะให้ใครไปใครถูกใครผิดพิพากษาตัดสินแล้วใครจะ ใครจะไปขอขมาใครหรือว่าใครจะรับโทษยังไงอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็มีนะในพระพุทธเจ้าก็มีโทษอยู่ถึงเจ็ดอย่างนะมีเรียกว่าอักกรณีนะที่อยู่ในปาฏิโมกข์นี่ก็มีมาในปาฏิโมกข์ก็เยอะมีอยู่นอกปาฏิโมกข์ก็มีนะในเรื่องของธรรมวินัยต่างๆที่การอยู่ร่วมกันเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์นะในการในการที่จะทำศีลนะซึ่งจะมาเน้นย้ำตรงนี้เพราะว่าหลายคนไม่เคยเห็นนะ อีกอันหนึ่งก็คือข้อที่เจ็ดคือการเลื่อมใสของชุมชนคือบางคนเนี่ยเขายังไม่เลื่อมใสเลยถ้าหากว่าเราเข้าบ้านไปตะโกนโวกเวกโวยวาย หรือว่าพูดตามใจตัวเองเนี่ยใครเขาจะมาเลื่อมใสเราท่านก็บัญญัติเสเสกีวัดเจ็ดสิบห้ามาว่าการเข้าบ้านควรจะทำยังไงอย่าโยกตัวอย่าโค้งตัวอย่า พูดเสียงดัง อย่ากินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บชอบแซ่บอะไรพวกนี้มีหมดนะ แล้วก็เมื่อเรามีกิริยามารยาทที่ดีแล้วเนี่ยความเลื่อมใสก็จะเกิดขึ้นคนที่เลื่อมใสแล้วก็จะเลื่อมใสมากขึ้นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะทำให้เป็นที่ตั้งของพระธรรมพระธรรมพระสัทธรรมเขาเนี่ย ที่ท่านบัญญัติไว้เนี่ยคือถ้าหากว่าไม่มีใครเลื่อมใสแล้วพระธรรมมันจะอยู่ได้ไหมล่ะมันอยู่ไม่ได้เพราะนั้นพระสัทธรรมเนี่ยจะอยู่ก็อยู่กับคนนี่แหละอยู่กับพวกเราเนี่ยเขามีคน ถ้าเราทำตามพระธรรมวินัยแล้วพระธรรมเนี่ยจะตั้งมั่นอยู่ได้นี่แหละนะข้อเก้าส่วนข้อสิบนี่ให้ถือเป็นปฏิบัติในแนวทางเดียวกัน ความหมายคือ ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในในนี้ให้ถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน ถือเป็นพระถือตามพระวินัยเนี่ยถือให้เป็นแบบแบบแนวทางเดียวกันซึ่งท่านก็ให้มาสวดปาฏิโมกข์เนี่ยทุกๆสิบห้าวันเลยนะทุกสิบห้าวันใครเข้ามาใครก็ไปก็มารายงานกันว่ามีกี่คนคนเข้ามาใหม่เข้ามาเก่ามาขอเข้ามาอะไรกันก็มาในวันที่ ทุกวันปาฏิโมกข์เนี่ยอันนี้ไหมในนี้คือ ศีลบารมีที่ อันนี้เป็นศีลที่เป็นจากจำกัดลงไปที่ของที่เราไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้รู้จักเท่าไหร่ก็คือเรื่องของอำนาจ หรือว่า อานิสงส์หรือประโยชน์ของการ ของการทำไมท่านถึงบัญญัติศีล เหตุที่เป็นเหตุที่ต้องบัญญัติจริงๆเลยก็คือความเห็นแก่ตัวของคนนี่แหละ และคราวนี้ก็ถ้าหากว่าอยู่ในสภาวะของชุมชนอื่นนะอันนี้เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้านะที่เป็นพวก <laughs> ที่บัญญัติพวกนี้ก็เป็นผู้ที่บัญญัติผู้ที่เข้ามาอยู่ในบริษัทพระพุทธเจ้าเป็น พระสุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาสามเณรแม่ชีอะไรก็แล้วแต่ละท่านมาอยู่ในธรรมวินัยนี้ท่านก็มาอยู่ในศีลนี้สิ่งที่ท่านบัญญัติเนี่ยท่านจะบอกเหตุผลอันนี้ไว้ทุกครั้งนะท่านใดที่อยากจะรู้ว่ามันบาลีเป็นยังไงหรือว่ามันแปลตรงตัวอะไรไม่เข้าไปดูที่ ในพระวินัยได้นะพระวินัยมีอยู่ แปดเล่มแหละก่อนที่ท่านจะบัญญัติท่านจะพูดถึงอำนาจประโยชน์สิบประการนี้นี่คือวัตถุประสงค์หรือที่ไปที่มาของการศีลที่จะมาให้ดูว่าไอ้ศีลบารมีหรือว่าศีลที่เป็นของพระพุทธเจ้าหรือว่าอยู่ในบัญญัติ เขาทำขึ้นมาเพื่ออะไร ส่วน ที่สำคัญก็คือเป็นการสำรวมกายวาจานะ สำรวมกายวาจาถ้าสำรวมกายวาจากับหมากับแมวเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรไหมนะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเล่าต่อไปใน อี พี ต่อไปแล้วกันเนาะเวลาหมดแล้ว